สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง JF Auto Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์ทุกประเภท เพื่อให้คุณได้ข้อมูลที่ครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวล่าสุดและข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณรัก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Isuzu D-Max รถกระบะยอดนิยมที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความทนทานและความคุ้มค่า ไม่ว่าจะใช้เพื่อการขนส่งงานเกษตร หรือใช้ในชีวิตประจำวัน Isuzu D-Max ก็เป็นตัวเลือกที่หลายคนไว้วางใจมาอย่างยาวนาน Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งและล้ำสมัย กระจังหน้าแบบใหม่ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน DRL ทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเป็นเรื่องง่าย ตัวถังรถออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อช่วยลดแรงต้านลมและประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางที่ออกแบบมาสำหรับทุกสภาพถนน ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางลุย ภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max มีความกว้างขวางและทันสมัยเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกล หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพเยี่ยม แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เพิ่มความหรูหราและความรู้สึกพิเศษในทุกการเดินทาง ด้านเครื่องยนต์ Isuzu D-Max มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร ที่พัฒนามาให้ประหยัดน้ำมันและแรงบิดสูง เหมาะสำหรับทั้งงานหนักและการใช้งานทั่วไป ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการความสมบุกสมบันมากขึ้น เรื่องความปลอดภัย Isuzu D-Max ก็ไม่น้อยหน้าใครมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องรอบคัน 360 องศาถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแกร่งตามมาตรฐานสากล ช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Isuzu D-Max ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความคุ้มค่า ประหยัดน้ำมันและความทนทานเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ถนนและสภาพอากาศมีความหลากหลาย Isuzu D-Max จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สุดท้ายนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JF Auto Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และเนื้อหาสาระเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมในทุกๆวันขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ